สวัสดีนะคะ วันนี้ทางร้านมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ ตัวเครื่องอัดฉีดนะคะ ยี่ห้อ Onsen นะคะ ตัวนี้เป็นแบบปรับระดับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันให้ดูเลยนะคะ พร้อมการใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราได้นะคะ จะมีปืนฉีดน้ำสายฉีดน้ำสิบเมตรนะคะ อย่างดีนะคะ มีกระบอกโฟม มีก้านต่อความยาวนะคะ แล้วก็สายยางนะคะ พร้อมใช้เลย โอเค อันดับแรกการต่อต่อยังไงนะคะ โอเค เราหยิบเครื่องมา เครื่องตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบทองเหลืองด้วยนะคะ เกลียวเข้าทองเหลืองนะคะ ไม่ได้เป็นแบบพลาสติกทั่วๆไปนะ วิธีการใช้งานนะคะ อันนี้ฝั่งน้ำเข้า เราใช้ตัวกรองก่อนนะคะ ใส่เข้าไปอันดับแรก อ่า แล้วก็สายยาง วิธีการใส่สายยางนะคะ เราใส่ตรงนี้เข้าไป นี่นะคะ ใส่อย่างนี้ ใส่ให้แน่นเลยนะคะ ดันลงไปให้แน่นเลย อ่า แล้วก็หมุนปิดล็อก โอเค อันนี้ฝั่งน้ำเข้านะ เวลาใส่นะคะ อันนี้ก็ต้องมีเสียงดังกรอกเลยนะคะ เนี่ย ดันลงไป นี่นะคะ ถึงถูกต้องนะ อันนี้ก็เป็นตัวกรองนะคะ เอาไว้ใส่เวลาใส่ถังน้ำ อ่า โอเค ต่อด้วยสายฉีดน้ำนะคะ นี่นะคะ อ่า คัตเตอร์มากรีด สายฉีดน้ำอันนี้เราก็ต่อเข้าไปได้เลย อืม แล้วก็ต่อปืนนะคะ สายตัวนี้นะคะ จะเป็นสายไฮดรอลิกอย่างดีนะคะ ขนาด สิบ เมตรนะคะ อย่างหนานะ ดูนะคะ งอไม่แตกนะคะ ใส่ปืนก็ใส่ง่ายๆ อ่ะ ใส่เหมือนกัน ปืนก็จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มใช้งาน หรือเราจะต่อปืนยาวนะคะ หรือหัวกระบอกสุดฉีดโฟมได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้เราก็มาใส่ได้เลย อ่ะ โอเค โอเค มาบอกคุณสมบัตินะคะ ของตัวเครื่องฉีดน้ำ Onsen นะคะ ตัวนี้รับประกันตัวเครื่องเลยนะคะ หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ พลังงานนะคะ อยู่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะ แรงสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาร์เลยนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำ หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงเลย สามารถปรับแรงดันได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บาร์นะคะ โอเค เดี๋ยวจะสาธิตกันให้ดู อันนี้เราสามารถต่อปืนยาวได้นะคะ นี่เราประกอบเป็นปืนยาวเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค เปิดเครื่องนะคะ อันนี้เทสก่อนนะคะ นี่นะ นี่ปรับมาถึงนะคะ นี่สุดแล้ว อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาร์นะคะ ปรับความแรงนะคะ เราปรับลงนะคะ เราหมุนนะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงมาถึงร้อยบาร์ได้นะคะ น้ำก็จะเบาไปเลยนะคะ อ่า แล้วปรับแรงขึ้นหมุนนะคะ หมุนให้สุดเลยนะคะ อ่ากลับมาเหมือนเดิมแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะฉีดดูตะไคร่นะคะ เกลี้ยงเลยนะคะ หรือจะลองฉีดโฟมได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ three in one นะคะ เราใส่กระป๋องโฟมแค่นี้เอง ลงไปบนหัว ประมาณนี้นะคะ เราก็ถอดออกก็ได้ แล้วก็ล้าง ประมาณนี้นะคะ หรือจะไป ตรงนี้กระจายนะคะ เป็นแบบกระจายเราก็ปรับตรงหัวได้นะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราต่อจากถังน้ำนะคะ หรือเราจะไปต่อจากก๊อกน้ำได้นะคะ เราก็ถอดตรงนี้ออกไปต่อจากก๊อกน้ำได้เลยนะคะ อันนี้เราต่อจากถังน้ำ ตัวนี้จะ three in one ยังไงนะคะ ตัวนี้ทำโฟมได้ในตัวนะคะ เราแค่ใส่น้ำยานะคะ ลงไปในกระป๋องน้ำได้เลยนะคะ เราตี นี่นะคะ เราก็เปิดเครื่องทำโฟมในตัวได้ รอน้ำไล่น้ำมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ทำโฟมได้ในตัวเลยนะคะ ลองเทใส่ น้ำยาแล้วลงใน ถังนะคะ แค่นิดเดียวเอง เป็นแบบ three in one ได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ รับประกันตัวเครื่องหนึ่งปีนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ